ถ้าคุณอยากมั่งคั่งประสบความสำเร็จสิ่งเดียวที่คุณต้องเรียนรู้คือ สวัสดียามค่ำครับคุณสุภาพบุรุษคุณสุภาพสตรีแล้วก็ เอฟ ซี coachwanchai นะครับวันนี้บอกเลยนะครับว่ามันจะเป็นไลฟ์สั้นๆนะครับที่คุณโชคดีมากถ้าหากว่าคุณเกาะติดอยู่กับไลฟ์นี้อยากอาจารย์อยากจะบอกคุณจริงๆนะว่าในในการที่คนเราแต่ละคนเนี่ยเราอายุมากขึ้นทุกวันคุณคิดดูว่าคุณเสียเวลาไปหนึ่งปีห้าปีสิบปียี่สิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีเนี่ย ทั้งหมดเนี้ยไปเพื่ออะไรถ้าหากว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จถ้าคุณอยากจะมีความสุขถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อคนเราเนี่ยหนึ่งคนเนี่ยใครก็ได้นะครับคนหนึ่งคนที่เขามีความปรารถนาโอเคไม่ว่าคุณจะเป็นใครทุกคนเนี่ยก็จะมีจะมีจิตของเขานะครับที่เป็นภาคที่ล่องหนมองไม่เห็นอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีร่างกายที่มองเห็นใช่ไหมเขาเนี่ยตัวจิตเนี่ยจะต้องเรียนรู้ไม่ว่าเวลาจะเสียไปเท่าไหร่ก็ตามเรียนรู้สิ่งที่เราเรียกมันชินมากๆจิตนั้นจะต้องเรียนสิ่งที่ไม่ว่าคุณจะเสียเวลาถึงสิบปีก็ตามหากว่าคุณได้ค้นพบมันนะนั่นก็คือสิ่งที่ฝรั่งเรียกว่า mindset mindset เนี่ยสมมตินะมีคนคนหนึ่งที่เป็นคนที่อ่อนแอมาห้าสิบปีเขาได้ใช้ชีวิตซ้ำๆอยู่อย่างนั้นเป็นคนที่อ่อนแอนะครับที่แพ้นะครับแล้วหลังจากหลายสิบปีผ่านไปแล้วเขาได้เรียนรู้ชุดของ mindset ที่เป็นจิตของคนที่เข้มแข็ง ลองคิดดูว่าเราจะต้องเสียเวลาหนึ่งปี เพื่อค้นพบ mindset นั้นหรือเราจะต้องเสียเวลาสิบปีหรือสมมุติว่ามีคนหนึ่งที่เป็นคนที่เขาเขาเป็นคนที่สมมุตินะเขาเป็นคนขี้ใจน้อยนะครับขี้ใจน้อยแล้วก็ใช้ชีวิตแบบขี้ใจน้อยนะครับไปห้าสิบปีเขาน่าจะนะครับเรียนรู้นะครับ mindset นะครับของจิตใจที่ ไม่ต้องเป็นแบบนั้นก็ได้ อยากจะยกตัวอย่างกันนะครับที่เป็นเรื่องที่ สมมุติว่า เวลาที่เราพูดถึงคำว่า mindset ของ เศรษฐีเนี่ย จริงๆแล้ว mindset ของเศรษฐีเนี่ย ไม่ได้หมายความว่า เขาแค่มีเงินเยอะนะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีสมมติว่าสมมติว่าสมมติว่าเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ในแง่ดีจริงๆนะเพราะฉะนั้น มันต้องใช้เวลานานกี่ปีดีหนึ่งปีห้าปีสิบปีที่เราจะสามารถ เข้าใจแล้วก็ใช้มัน mindset อย่างนั้นบ้าง หรือสมมุติว่า คนที่เป็นเศรษฐีเนี่ยเขามีความมีความเชื่อบางอย่าง คำถามก็คือคนธรรมดาเนี่ยจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ หนึ่งปีสิบปีหรือมากกว่านั้นเพื่อที่จะเรียนรู้ ความเชื่อแบบนั้นบ้าง ลองคิดดูว่า สมมติมีคนหนึ่ง เขาอยากจะค้าขาย แต่เขาไม่กล้าแล้วเขามี mindset ชุดของความคิดที่ไม่กล้า มาเป็นเวลาสิบปีจนกระทั่งปีที่สิบเอ็ดเขาเรียนรู้ ความกล้าเขาเรียนรู้ที่จะลงมือทำ พอเขาไปลงมือทำปั๊บเขาตกใจมากว่าอ้าว มันไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่นะแล้วฉันกลัวอะไรมาเนี่ยสิบปี เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ในการใช้ชีวิตเพื่อคุณจะค้นพบ mindset ที่จะเป็นหลักคิดและหลักปฏิบัติ ที่จะเปลี่ยนหรือสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าให้กับตัวเอง จิตของคุณนั้นมีชุดของความคิดที่นำไปใช้โดยไม่รู้ตัวอยู่แล้ว ไอ้เจ้าชุดความคิดที่ใช้มาเป็นเวลาหลายปีเนี่ย คือตัวที่สร้างผลลัพธ์ด้านผลงานรายได้ ระดับสุขภาพความรักความสัมพันธ์ถ้าหากว่าคุณต้องการผลลัพธ์ที่ดีกว่านั้น คุณจำเป็นที่จะต้อง เรียนรู้ว่าจริงๆแล้วชุดของความคิดแบบไหนที่ ใช้ได้ผล ชุดของความคิดแบบไหนที่ใช้แล้วไม่ได้ผลจริงๆไม่ว่าจะพยายามใช้มากี่ปีแล้วก็ตาม อาจารย์จะยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมอันหนึ่งนะครับ คุณคุณทราบไหมครับว่า มีคำหนึ่งนะครับคำว่านักเล่นหุ้นเนี่ยและคนไทยชอบเรียกพวกเราว่ารายย่อยใช่ไหมเราถูกล้อเลียนกันกันบ่อยมากเลยว่าพวกพวกเราที่เป็นนักลงทุนเล็กเด็กๆเล็กๆรายย่อยเนี่ยนะครับเราถูกล้อเลียนกันว่าติดดอยแล้วถ้ามันเกิดผลลัพธ์อย่างนั้นนะครับก็แปลว่าจะมีคนจำนวนมากนะครับ จะมีวิธีคิดอยู่ชุดหนึ่ง ที่ผลักดันให้เขานะครับไปติดดอย ทำอย่างไรถึงจะมี mindset ของชุดที่ไม่ติดดอยเอาไว้ใช้ mindset ที่เป็นวิธีคิดและวิธีลงมือปฏิบัติที่ทำให้คนเราเนี่ย ไม่ติดดอยคุณเห็นไหมว่าคนที่ดอยยังดอยต่อไปนะครับดอยต่อไปนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามีชุดของความคิด ที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวว่าเมื่อเชื่ออย่างนั้นคิดอย่างนั้นกระทำอย่างนั้นก็จะพาคุณไปดอยอย่างแน่นอนและในขณะที่มีนักลงทุนอีกน้อยนิดเนี่ยไม่เคยมีคำว่าดอยอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นคราวนี้ก็เหมือนกันว่าชุดของความคิดของคุณที่เกี่ยวกับชีวิตของคุณในด้านต่างๆคือตัวกำหนดวิธีทำโดยไม่รู้ตัวของคุณลองลองนึกดูนะ ถ้าคนคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่ขี้ขลาดตาขาวแล้วเขาใช้ชีวิตอยู่กับความขี้ขลาดตาขาวมาห้าปีสิบปีแต่เขาก็เอาตัวรอดมาได้นะครับเขายังไม่ตายแต่แล้วนะครับหลังจากผ่านไปยี่สิบห้าปีนะครับ เขาได้เปลี่ยนไปจนจำไม่ได้นะครับเขากลายเป็นคนที่กล้าหาญมากที่จริงก็คือคนคนเดียวกันนะครับแต่จิตได้เปลี่ยนไปแล้วคำถามคือ จุดพลิกก็คือ ชายคนนั้นเนี่ยเขาไปได้ mindset ที่ว่าฉันจะมีวิธีคิดแบบคนกล้าหาญลงมือทำอย่างคนกล้าหาญเนี่ย มันเกิดขึ้นในวันไหนของชีวิต มันต้องใช้เวลานานขนาดนั้นไหมห้าสิบปีต่อต่อมาไหมที่คนคนหนึ่งที่จะเต็มไปด้วยความกลัวกลัวขาดทุนกลัวเจ๊งกลัวอะไรก็แล้วแต่กับคนที่ไม่กลัวอาจารย์จะพูดถึงเพื่อนอาจารย์คนหนึ่งให้ฟังนะ เพื่อนคนนี้ขอสมมุตินะครับว่าเขามีอักษรย่อว่าเขาชื่อว่าหมอมาเพื่อนคนนี้เรียนจบวิศวะจุฬาเป็นรุ่นน้องอาจารย์หนึ่งปี เนื่องจากว่าปีของเราติดกัน ตอนอาจารย์เป็นหมอนะครับเป็นปีสองเขาก็เป็นเฟรชชี่ เราก็รู้จักกัน หัวดีมากเรียนเก่งนะครับ น้องน้องหมอมาคนนี้ พอเรียนจบ พอเรียนจบอาจารย์ก็จบเขาก็จบ แล้วก็นะครับลงขันทำธุรกิจด้วยกัน คุณเชื่อไหมว่า มีอยู่วันหนึ่งกลุ่มกลุ่มของอาจารย์เนี่ยแล้วก็น้องคนนี้แล้วก็เพื่อนอาจารย์อีกเพียบเลยนะครับ ต้องไปเซ็นสัญญา ปรากฏว่าเจ้าของสถานที่ที่กลุ่มของอาจารย์จะไปเช่าเนี่ย เขาเขียนสัญญาเนี่ยรัดกุมมาก จะปรับตรงนั้นจะปรับตรงนี้เนี่ยเราจะไปเช่าเขานะครับโอ้โหจะปรับนั่นปรับนี่แหละอาจารย์อ่านสัญญาอาจารย์เป็นหมื่นครับเป็นหมื่นอะไรกันนี่และพอดีครับอาจารย์เป็นหัวหน้าทีมครับเขายืนยันเลยนะครับว่าต้องให้คุณวันชัยเซ็นชื่อนะครับเป็นผู้เช่า เขาเชื่อถือนะครับนายวันชัยครับ แต่เนื่องจากว่าอาจารย์เนี่ยยังอ่อนต่อโลกมาก พออาจารย์อ่านสัญญาปั๊บเนี่ยอาจารย์ก็เกิดความกลัวนะครับว่าโอ้โหเราฉันจะรับผิดชอบไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวจะถูกฟ้องเดี๋ยวจะถูกเรียกค่าเสียหายนั่นโน่นนี่เงื่อนไขเยอะเหลือเกินแต่เราก็อยากจะได้ตึกของเขามากเลยนะครับมาเป็นโรงเรียนกวดวิชาคุณเชื่อไหมว่าด้วยด้วย mindset ที่ขี้กลัวของอาจารย์วันชัยนะครับ อาจารย์บอกเขาว่าผมไม่เซ็นครับ จนกว่าคุณจะแก้สัญญาข้อนั้นข้อนี้ผมก่อนสัญญานี้ผมไม่กล้าเซ็นผมไม่เอาเจ้าของตึกบอกไม่เซ็นผมไม่ให้เช่าเชื่อไหมว่าเพื่อนเพื่อนคนที่ชื่อมอมานะครับที่เป็นน้องคนนี้ครับ เขาบอกพี่วันชัยไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถ้างั้นบอกเขาว่า ผมเป็นรุ่นน้อง เป็นหุ้นส่วนผมเซ็น แล้วเขาก็พูดพูดกับผมคำหนึ่งที่ผมไม่เคยลืมเลย บอกมัดผมให้แน่นๆเลยมัดให้แน่นๆเลยผมไม่กลัวหรอก ผมไม่กลัวหรอก เขาบอกเขาไม่กลัวคุณรู้ไหมคนคนนี้นะครับปัจจุบันนะครับ อาจารย์ไม่กล้าคิดนะครับว่ากี่พันล้านหรือว่ากี่หมื่นล้านไม่กล้าคิดคือโคตรรวยน้องคนนี้ เขาไม่ได้ความความคิดและ mindset ของความเชื่อมั่นความกล้าหาญความไม่กลัวเนี่ย เขาได้เรียนรู้สิ่งนี้ตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นหนุ่มมากๆด้วยซ้ำไปในขณะที่คนที่ชื่อวันชัยนั้นต้องใช้เวลาอีกหลายปี ในการที่จะเรียนรู้สิ่งนั้น แต่ว่าคำพูดของเขาเนี่ย สาบานเลยว่า เมื่อได้ยินแล้วจะไม่มีวันลืมเขาพูดกับเจ้าของตึกว่า มัดผมให้แน่นๆเลยครับมัดผมให้แน่นๆเลยผมไม่กลัวหรอก นะผมจะเซ็นผมจะเช่า คุณเชื่อไหมว่า แล้วน้องคนนี้ก็ประสบความสำเร็จอย่างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนที่อยู่ที่นี่คุณต้องไตร่ตรองว่านิสัยอะไร ความคิดอะไรชุดของความเชื่อและความคิดอะไร ที่ คุณได้ใช้มานานเหลือเกินแล้วแต่ ไม่ใช่สิ่งที่ยอดเยี่ยม มันยังมีชุดของความคิด ที่เป็นนะครับบริบทมันเป็นตัวกำกับว่าคุณจะประพฤติปฏิบัติ คุณจะตัดสินใจนะครับตามมาตรการหรือแนวทาง ที่ดีกว่า มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับมนุษย์ถึงจะได้ค้นพบความคิด ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเขา บางคนอาจต้องใช้เวลาเกือบตลอดชีวิตในการที่ถึงวันหนึ่งที่เขาจะเก็ต เขาจะเข้าใจความคิดชุดนั้นว่าอ๋อถ้าคิดแบบนี้ได้แล้วทำแบบแบบที่ตามความคิดนั้นได้ ชีวิตเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่าเรายังคงใช้ชุดของความคิดเดิมๆที่ได้ผลลัพธ์เท่านี้ ที่เราเป็นมานานซึ่งคุณก็ไม่ได้แฮปปี้กับมันมาก คุณก็จะต้องรู้เลยว่า คุณได้หยุดการเรียนรู้ไปแล้วเพราะว่าคุณไม่คิดว่าคุณจะมีความคิดชุดใหม่ใช้ทั้งทั้งที่โลกนี้เปลี่ยนไปตั้งนานแล้วใช่ไหม คุณชัยวัฒน์บอกติวเตอร์นี่ดังมากๆเลยใช่ไหม ใช่อาจารย์เป็น หนึ่งในผู้ก่อตั้งนะครับ The Tutor นะครับตัวจริงเสียงจริงเลยนะครับ ซึ่งมันขยายสาขาเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองคิดดูว่า ถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเองชุดของความคิดเช่นนี้เนี่ย ไม่ช่วยแน่ ถ้าคุณเปลี่ยนไปใช้ชุด mindset ของความมั่นใจความเชื่อมั่นในตนเองหรือชุดของความคิดที่ว่าฉันดีไม่พอฉันไม่มีค่าคู่ควรกับสิ่งดีๆเทียบกับชุดของ mindset ที่ว่า ฉันเชื่อจริงๆว่าฉันโคตรมีค่าฉันล้ำค่า และฉันสามารถที่จะรวยเท่าไหร่ก็ได้ ใช่ครับคุณชัยวัฒน์ครับ เพราะฉะนั้นในคืนนี้อาจารย์จะไลฟ์สั้นๆนะครับ นั่นก็คือ mindset ที่รวย คุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ในการที่คุณจะเจอมันหนึ่งปี หรือสิบปีมาแล้ว หรือยี่สิบปีมาแล้วแต่เราก็ยังไม่รวยแปลว่า มันเป็นชิ้นส่วนที่หายไปคุณต้องหามันให้เจอ ชุดของความคิดที่คุณจะยึดถือ ที่คุณจะลงมือทำที่จะเป็นกฎสำคัญของคุณ แล้วคุณก็จะสำเร็จ ถ้าหากว่าคุณไม่มี mind คุณลองคิดภาพแค่นี้ก็พอใครๆก็พูดถึงอีลอน มัสก์อีลอน มัสก์ อีลอน มัสก์เนี่ย จริงๆเขาเคยเป็นเด็กทารกมาก่อนคุณนึกออกไหม เขาก็เป็นหนูน้อย ใช่ไหมตัวเตี้ยๆกว่าเขาจะสูงไปเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาจะน้ำหนักเท่านั้น แต่คุณดูดิ เขาบอกว่าเขาจะเอาเอาดาวอังคารมาเป็นอาณานิคมของเขา แปลว่าอะไรแปลว่าความสำเร็จบนโลกนี้สำหรับเขาเนี่ยมันคือเรื่องที่ผงมากเพราะอะไรเตรียมการจะบุกบุกดาวอังคารยึดดาวอังคารเป็นอาณานิคมซะเลยนะครับจะไปสร้างสิ่งปลูกสร้างอาคารจะไปสร้างถิ่นฐานบนดาวอังคาร คุณว่า ตอนหนูน้อยอีลอน มัสก์เขาเขาเกิดมา เขาคงไม่ได้คิดแบบนี้ใช่ไหม แต่เขามีชุดของความคิดที่เขา think big เนี่ย ตั้งแต่ตอนไหน เพราะฉะนั้นสมมติว่าเราเนี่ยเราคิด เล็กมาโดยตลอดสิบปีเราคิดเล็กห้าสิบปีเราคิดเล็ก กับวินาทีที่ คุณคว้ามันคุณมันจิตมันอยู่ในมือของคุณ you grab it คุณคว้ามันมันกำอยู่ในมือของคุณมันเป็น mindset ใหม่ที่มันเป็นของคุณจริงๆแล้วมันแตกต่าง คุณเห็นไหม คุณอาจจะ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ถูกไหม ใครที่ไม่เคยมีมีเงินในบัญชีหนึ่งหนึ่งล้านบาทคุณลองคิดภาพนั้นดูนะ ถ้าคุณอยากจะมีมันให้ได้ คุณต้องเริ่มคิดแล้วผมต้องคิดแบบไหนกันแน่ ผมต้องคิดแบบไหนผมต้องเชื่อแบบไหน ที่จะเป็นแนวทางในการลงมือทำแบบใหม่ของผมถูกไหม อืม หลายๆครั้งเนี่ยเราจะเราจะเห็นเลยนะครับว่า ทั้งหมดนี้ก็คือว่า สิ่งเดียวที่คุณต้องเรียนรู้ในตอนนี้ก็คือ คุณต้องใช้เวลานานแค่ไหน คุณถึงจะสามารถคว้า mindset ที่มันดีสุดยอด มาเป็นนะครับมาเป็นหลักในการใช้ชีวิตของคุณ ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้นะ ยังไงคุณก็ต้องสุดยอดยังไงคุณก็ต้องโคตรเก่ง มันไม่ได้มีอะไรยากเลยนะแต่บางทีเนี่ยคำง่ายๆที่คนจำนวนมากมองข้ามแล้วก็ดูถูก อาจจะคิดว่าโอ้ยคงไม่มีผลอะไรมั้งแค่คำว่า mindset แต่ลองคิดดูดิชุดของความคิดที่ขี้ขลาดตาขาวขี้กลัวไม่กล้า เป็นไง ก็ไม่เสี่ยงอะไรเลย มันลำบากมากนะครับที่เราจะอยู่กับมันเมื่อเมื่อสักสักวันหนึ่งนะครับเมื่อคุณบรรลุคุณจะรู้เลยว่าความคิดในหัวของคุณ ความคิดในหัวของคุณ คือสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่น และมันคือตัวสร้างสร้างสิ่งที่คุณนะจะได้รับ แล้วถ้ามันคือสิ่งนั้น แล้วคุณไม่เรียนรู้ว่า mindset ที่คุณจะกอดคุณจะถือคุณจะใช้มันคืออะไร คุณอาจจะพลาดนะครับยาวนานได้ ความคิดในหัวของคุณ มันจะต้องเจ๋งมากๆมันจะต้องแบบก๊วยเจ๋งคือมันต้องเจ๋งจริงๆแล้วมันจะใช่เลย มันจะใช่เลย แล้วการที่คุณอยากจะมีเงินอีกร้อยล้านเนี่ยนะเรื่องเป็นเรื่องปกติ
มีพี่ชนิพา
คุณชนิพาว่าดิฉันได้มาแล้วสองล้านบาทนะครับสุดยอดมากนะครับ คุณชนิพานะครับ set big goal ต่อไปนะครับ ทุกคนฟังนะสร้างเป้าหมายที่มันเกินเอื้อมของคุณเพราะอะไรคุณรู้ไหมเพราะคำว่าเกินเอื้อมเนี่ย meaning ของมันก็คือมันเกินเอื้อมในแง่ของจิตสำนึก จิตสำนึกมันเป็นจิตตกศาสตร์มันคิดด้วยเหตุผลโอ้โหมันตั้งเป้าหมายตั้งขนาดนั้นมันจะได้หรือวะนั่นนั่นคือมันมันมันไกลเกินเอื้อมสำหรับจิตสำนึกใช่ไหมแต่สำหรับจิตใต้สำนึกอาจจะหมูหมูเลยนะถ้าหากว่าคุณโปรแกรม
นี่พี่เขาบอกว่า
จิตใต้สำนึกไป
ตั้งเป้าห้าล้านบาทต่อไปค่ะ
ดีมากครับคุณจนิพาครับคุณชัยวัฒน์เนี่ยครับร้อยล้านในมือครับพิมพ์ไปเลยนะครับว่าร้อยล้านในมือร้อยล้านในมือครับภาษาของคุณคำพูดของคุณความตั้งใจของคุณและความคิดในสมองของคุณที่นะครับมันมันคงอยู่มันคือ mindset ของคุณมันคือความเชื่อมันคือระบบที่คุณใช้ลงมือปฏิบัติถ้าคุณทำได้อย่างนั้นนะครับร้อยล้านก็เรื่องจิบจิบเรื่องจิบจิบหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าโอ้โหร้อยล้านเลยเหรอแหมฟังดูเหมือนขี้โม้เลยนะแต่เป็นเรื่องจริงที่ว่าคุณสามารถไม่ใช่ไม่ใช่แค่วันชัยสามารถนะคุณนั่นแหละ สามารถ โคตรจะสามารถ แต่วิธีคิดของคุณนั้นจะต้องเปลี่ยนไปจากเดิมให้ได้ เพราะมันคือสิ่งเดียวนะครับที่จะกำหนดสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็ ฝากไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับแนะนำนะครับซื้อที่แปดแปดแปดนะครับไม่ควรไปซื้อที่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะครับอันนี้แนะนำด้วยใจ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆแชร์นะครับแล้วก็ ขอให้คุณนะครับ ขอให้คุณมีความคิดที่แสนวิเศษ แล้วก็ไปรวยกันทุกคนไปมีความสุขมากๆนะครับไปมีผลลัพธ์เยอะๆแล้วก็เงินเต็มกระเป๋าเงินเต็มธนาคารกันทุกคน วันนี้ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับซื้อนะครับ